ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเนี่ย ต้องมาใช้หนี้ให้ได้ หลายคน ที่ ต้องหนีไปบ้าง เอาตัวรอดบ้าง บางคนก็เอาตัวรอดจนเกินเลยบางคนก็เอาตัวรอดกำลังพอดี ก็เข้าใจหมดนะครับ แล้วกลับมาเนี่ย ผมพยายาม ลืมของเก่า แล้วก็นับต้นใหม่นับเริ่มนับใหม่ แต่ถ้านับแล้วยังแทงผมอยู่ผมก็ถีบแล้วล่ะ นะครับ ถีบแล้วนะแทงตอนไม่อยู่เนี่ย ก็พอรับได้ แต่พอกลับมาแล้วเนี่ย คุยกันแล้วยังแทงอยู่ก็ต้องถีบ แล้วก็ยังจะต้องทยอยถีบไปอีกเรื่อยๆอยู่ เพราะว่าคนบางคนมันไม่ไหวจริงๆคนบางคนเนี่ยความเป็นมนุษย์มันไม่เหลือ คือ คนเราเนี่ยมันต้องมีความเป็นมนุษย์อ่ะ คือเราคบได้แต่มนุษย์นะ เปรตเราก็คบไม่ได้ เทวดาก็ไม่รู้มีจริงหรือเปล่าก็คบไม่ได้ ถ้าจะพูดกับเทวดาต้องจุดธูป เอาพูดกับมนุษย์ธรรมดานี่แหละอย่างพวกเรานี่แหละแต่มนุษย์ก็เป็นมนุษย์เสื้อแดงเนี่ยมันวิเศษสุด เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราจะอยู่ด้วยกันมีอะไรเรา ต้องดูแลและเกื้อกูลกัน มีอะไรก็ พี่น้องมีปัญหาอะไรบอกผ่านเนี่ยโต๊ะนี้ทั้งโต๊ะ คุณกนกพรไพโรจน์กอแก้ว ดร.ปณชัย แล้วก็ครูมานิตสุภาพรเนี่ยแหละคุณส้ม พลตำรวจตรีประเสริฐ มีอะไรบอกกันเลยคุณทรงรักนะฮะที่ช่วยดูกันมาตลอด ก็ เราจะอยู่ด้วยกันเราจะช่วยกันเราจะทำให้ประเทศแข็งแรงให้ได้เพราะวันนี้ ผมยอมรับว่าผมกลับมาเห็นประเทศไทยที่นี้ ในแง่ของคุณภาพของคนตกไปเยอะ เพราะว่าการบริหารที่ไม่บริหารมาใน10 ปีที่แล้วบ้านเราทรุดไปเยอะ คุณภาพของคนก็เยอะแย่ไปเยอะ จริยธรรมของคนตกไปเยอะ ก็วันนี้เราจะต้อง มาช่วยกันใหม่ซึ่งมัน ยากกว่าเดิม ตอนสมัยต้มยำกุ้งเนี่ย เหมือนเสมือนบ้านนะ โดนลมพัดหลังคาปลิวหลุดหายไป ซ่อมง่าย ไม่ยาก แต่วันนี้ มันกัดกร่อนเข้าไปในฐานรากของบ้านทั้งหลัง ซ่อมใหม่มันยาก ยากมากๆแต่ต้องซ่อม ไม่ซ่อมเดี๋ยวบ้านมันก็ทรุดลงมา ดังนั้นการซ่อมที่นี้ ต้องใช้กำลังกายกำลังใจ แล้วก็ ต้องทีมเวิร์กดี ผมยอมรับว่า วันนี้ คนมันคบยากขึ้น ปากอย่างใจอย่าง พูดกันตรงๆนึกว่าจบ อย่างพวกเป็นพวก ลิ้นมีดสั้นลิ้นกิมหวงพกมีดสั้นตลอด เหนื่อยอยู่ แต่ว่าไม่เคยย่อท้อ ถึงแม้ว่า ผมจะโดนโน่นโดนนี่บ้างก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็พวก ตั้งหลักด่าผมขาประจำมันก็มีอยู่ ผมก็เฉยๆ ผิดกฎหมายก็เป็นฟ้อง ผิดกฎหมายเป็นฟ้องไม่เก็บไว้ทำพ่อหรอก